สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสุผู้สุคนสบายดีตอนกำลังสิค่ำตอนนี้เป็นเวลาสองสามโมงแลงพี่น้องเนาะก็เลยเข้ามาบ้าน เข้ามาบ้านเพราะเอื้อยสิไปซื้อของก็เลยชวนกันไปนำกันเนาะแล้วก็สิไปซื้อแนวกินมาเลยก็คือสิไปซื้ออยู่ บ้านอ้ายณัฐพลพู้นแหละเนาะผู้ลูกค้านะสั่งเครื่องผู้
อันเก่ายังกินบ่เบิดอยู่
ผู้
โอ้บ่ได้อึดเงินเจ้า
ผู้ให้เอายาดมมาอีกผู้เอาแต่สีชมพูว่าซั่นผู้
โอ้
มาสั่งยาดม เขาก็บ่มีหมู่เขาก็เลยได้มาใหญ่แสงเป็นหมู่เนาะเดี๋ยวเราจั่งสิปิดร้านแล้วจั่งสิลงไปซื้อเครื่องเด้อทุกคนมื้อนี้บ่ได้ซื้อเครื่องตั้งแต่โดนแล้ว
เขาบอกว่า เด็กน้อยเวลามาซื้อมาเล่นนำนะเขาบอกว่าบ่อยากเมื่อมาเล่นน้ำเฮาอันนี้เล่นน้ำข่อยนะมัน มันม่วนมันบ่เหงาเขาว่า
ซ้ำนี่ก็ยังเหงาแล้วซ้ำเฮาน่ะมันสิซ้ำได้ <laughs>
จักเล่นน้ำเจ้ามันบ่คือคนอื่นเพิ่นว่า
ซ้ำนี่ก็ยังเหงาแล้วขนาดซ้ำเฮาแล้วมันสิซ้ำได้ละบัดนี้นะ
เขาว่าเฮ็ดหยัง
หลีกรถไปเครื่องกะบางไปหลายแหน่แล้วเฮ้ยขนมที่เอามามื้อก่อนน่ะได้ขายอยู่
ยัง
คือบ่ได้ขายวะ
ก็ยังบอกว่าในห้างนะมีแต่เลกับตะวัน
บัดแล้วเพิ่นว่ามันน้อยมันมีอย่างนั้นอย่าง
อันนี้ได้ในขายดี
เอามากินแหน่ซะเมื่อวานนี้สิบห้าวันนี้ก็ซาวเราก็จะจ่ายแล้วนะเออข้อยเห็นรถเขาเจ้าจอดในเทิงเลยจักว่ามันเป็นอิหยังตอนข้อยมานะในเชิงเรือนปฏิกานะ
ตัวเดียว
เขายกฝากระโปรงมันขึ้นรถคันสีขาวจักทะเบียนอิหยัง
อันนี้บ่
บ่มันบ่มันมีป้ายอยู่จักมันมีทะเบียนอยู่แต่ว่าบ่จื่อโนรานะฉันชอบกินมากเอาไว้ขายให้ฉันคนเดียวก็ได้ แต่ว่าปาร์ตี้นี่ไม่ได้ขายเลยเนาะเออ
มีน้องเนยซื้อเอาอยู่
โอ้ย <laughs> ยังอำลาพาจากอยู่
ยัง จับ
ลูกน้องไม่ใช่แสง
<laughs> แล้วแล้ว
งานเมื่อเช้านี้เขาขอไปเบิ่งนะ
เผาได้ไหม
เขาได้บอกมันบ่ทำหัวบอก
โอ้
ฮะ
เผาได้ไหม
ทำไหม
เผาแล้ว
เก็บเต้นแล้วพี่น้องกำลังเตรียมสิปิ้นห่านเอาเมื่อกี้ลูกน้องมีแสงนะคะเสี่ยวแล้ว เด็กฟันน้ำนม มาลิ่นน้ำซูเมอร์เนาะ
มาเลย ซื้อแล้วก็มาเลย
เป็นทั้งลูกค้าเป็นทั้งเสี่ยว เดี๋ยวก็สิเออปิดห่านตะเวนนะมื้อนี้สิไปซื้อเครื่องเด้อเนาะ ไม่ค่อยมีอะไรทำเลยช่วงนี้เพราะมันสิเกี่ยวข้าวแล้วเนาะ
กล้วยขายเบิดแล้วค่ะ
เอาแม่นบ่
ฮะเลฮะเลฮะเล
อ๋อผู้ใดที่มี Facebook เขาน่าจะหูเนาะเมื่อวานที่เขาโพสต์ขายบักกล้วยน้ำว้า
ผู้บ่เห็นนะซื้อผู้ซื้อบ่เห็นเป็น
หมดไปแล้วเรียบร้อยเนาะอืมแต่ว่าผู้เห็นก็เห็นซื่อๆหั้นแหล้วบ่ได้ถ่ายคลิป <laughs> ผู้ว่านนี่เพราะว่าซุมื้อนี้มีอีหยังก็เอาขึ้นมาขายอยู่หันเนาะนับแต่มักบวบมักแตงบักอีหยังก็เอามาขายเบิด คิดว่าเป็นเงินเป็นหยัง อืมอันนั้น
หอม
กุหลาบเวียงพิงอันนี้นะ กุหลาบแดง <laughs>
หอม หายเลยทั้งนั้น
เก็บได้ไหมเฮ้ยห่านนั่นเข้าไปซอยแล้วเก็บแด่ หิวข้าวแต่บ่อยากกินข้าวนะมันเป็นแบบหิวๆแต่ว่าบ่อยากกินข้าวจักอยากหยัง
เออ ทำไมป้าไปหาเก็บของผิดปะ
พูสิไปหาหยังนะ
เขาเลย
มาหลิน อากาศดีดีแบบว่าอันมื้อนี้มีแดดออกแล้วก็มีลมเนาะลมแบบว่าหัวลมออกหัวลมร่องพี่น้อง
ระวังเป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้เป็นหนาว
คัก เราบ่ค่อยเป็นหยังดอก <laughs> เอาไปเก็บได้ไหมเฮ้ย
วีใส่กกหูเพิ่นเอ้า
พูนสังเกตเบิ่งต้นไม้พูนอยากรู้ว่าลมหรือบ่เนาะ
ละไมจะบอก
มื้อนี้เพื่อสิอำลาพาจากได้ไปหายืนบ๊ายบายแล้วเว้ยอยู่ลักหัวพู้น
บ๊ายบาย
เมื่อแล้ว กุหลาบเวียงพิงดอกนี้บ่มีเจ้าของยังบ่มีไผจับไผจอง นี่งามบักคักเลย อันนี้คือของหัวหน้าซื้อมานะทุกคน แม่นบ่เอ่ย ซื้อมาให้เซาแสงดูแลแล้วเพิ่นก็ตัดกิ่งออกมาชำเนาะ เจ้าตัดหรือหัวหน้า ฮะ
ดูแลเป็นอย่างดี
ดีเหรอ ดีที่ไม่ตายใช่ไหม <laughs> พี่น้องเนาะระวังระวังถาเซาแสงปิดห่าน เดี๋ยวสวรรค์สิพาไปเบิ่งเนาะ เด็กๆกำลังหลินกันอยู่สิให้เบิ่งว่าเออเด็กน้อยบ้านสวรรค์นี่นะหลินกันแบบนี้หั้นนะเนาะเฮ้ย <laughs> เขาเอิ้นว่าหยังนะ สิพามาย้อนยุค หลินแบบบ่ได้มีเครื่องหลินอิหยังว่าสมัยก่อนน่ะเออมันบ่มีอิหยังหลินเลยหลินแบบ มีอิหยังก็เล่นนะ
แต่เล็กน้อยบ้าน
เออเด็กน้อยบ้านๆน่ะนะบ้านเฮามันอยู่จั่งใดเดี๋ยวสิเบิ่งสิเบิ่งสิไปจอบเบิ่งในผมใหม่นี่ <laughs> น้องทำก็อยู่ในนี้แหละ ดินแกงอย่างอะไรนะ แกงหนังอย่างเอาเกือบแกง บ้านสวรรค์ยังเป็น ประมาณนี้ อาจสิซ้ำสามสี่สิบปีก่อนทางฝั่งนั้นเนาะ เพราะว่าบ้านเฮามันอยู่แบบนี้แหละเนาะบ่ได้มีแนวหลิ้นอิหยังหั้นนะพี่น้องนี่มีหยังก็หลิ้น แบบนี้แหละความสุขแบบธรรมชาติ
บ่ได้แม่นเลยบักหน้าเนาะเอ้ยเนาะ กูไข่กูมือบักเด็ดกูหยุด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 ไอ้แหละกับบักหน้า ไปก็เลยชูเบิ่งอาชีพก่อนนี่
เสื้อแดงๆนะน้องทำได้พี่น้องจ่อยๆนะ
ไปดึกอยู่
เลิกโรงเรียนนะเธอบ่ได้ออกหน้าเลยเธอมาแวะดินในนี่นี่เนาะ
ดึกไปไหมย้อน
บ่มีใครเห็นสวรรค์เดอสวรรค์หลีในอุ้มใหม่เนี่ย
เกิดกูไปก็ข้าว แม่โคตรร่างนี่ ย้อนไปค่ะ
แล้วก็มีน้องทิพย์เนาะผู้หญิงมีน้องทิพย์ผู้เดียว
เขาดึกก่อนบักผ้าเด้อเขาไก่บักผ้า เอ้า บักเด็กไก่ บักเด็กไก่ มึงว่างนี่เด็กมันยังมาเกิด มึงว่างนี่
นี่แหละบ้านเฮานะเนาะ อยู่กับธรรมชาติ ลิ้นแบบบ้านๆสมัยก็มีความสุขอะเด็กน้อยบ่ได้คิดอิหยังพี่น้องเนาะบ่ได้แบกรับบ่ได้มีภาระอิหยัง บ่ได้มีเรื่องอิหยังให้คิด แต่ละมื้อตื่นมากินข้าวแล้วก็ไปลิ้นนำกันเนาะอันนี้คือความสุข
กูจะเจิดมาหอด
บ่คือเฮาเดะแต่ละมื้อตื่นมา สิถ่ายคลิปหยังสิกินหยัง สิหาหยังเฮ็ดสิหาหยังกินเนาะมันต้องคิดแต่ละมื้อว่าเออ พอใหญ่มาในระดับหนึ่งมันก็สิมี อิหยังเข้ามาในชีวิตหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะให้ทั้งบทเรียนให้ทั้ง อิหยัง แต่ว่าส่ำนี้นะคือม่วนอย่างเดียว
ถ่ายคลิปอยู่นะ
<laughs> อิหยัง <laughs> เอา
มันอยากเกิด
ผู้ฟ้า สบายดีแน่
สบายดีบ้าลุง
สบายดีแน่ติเด็กๆ
สบายดีบ้าลุง
<laughs> เลิกโรงเรียน แล้วก็พากันมาเล่นนั่นนี่นี่ เบาเดชนะใหญ่กว่าหมู่
ไปเลยลบ ลบลบลบ ไปไปยังที่
จะคนว่าสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดคนผู้
เด็กก็บอกเดียว
ผู้ เดชนะโตบักใหญ่หนึ่งกระดึกบ่ถึกผู้ ดึกเกือบนะพี่น้องเออ เรียบร้อย
เหยียบยางเช เหยียบน้ำ คือมันเลี้ยงง่ายนี่
ถามเจ้าได้กินข้าวกินน้ำแล้ว กินแล้วบ่ สงสัยกินน้ำซอแสง ผู้สาว <laughs> สาวบ้านใดคือเล่าใจคักแท้ ทิมบักแพ้แว่ให้มันนั่งเสียใจ พ่อผู้ไม่กะหนีไปน้ำเขา <laughs> ฮังก็เออจดอีเจียมันมาบอกว่าลูกขึ้นเออฮังก็มาทงเฮียนหัวหยุ่งหัวยองเธอสิมารับน้องเธอกลับบ้านแต่ว่าน้องเธอยังมีความสุขอยู่เฮ้ย
มีความสุขต่อไป
เป็นผู้สาวแล้วงามงามนี่คริสต์มาเป็นลูกเขยคุณแม่วอนนะจองไว้เลยนะเนาะ อืมคนอื่นนะ อาจสิจองมาแต่คนมาหลังอาจสิหมอกระทะก็ได้ <laughs> ถ้ามันจะไปเอิ้นเอามันนะแม่มันบ่ได้ออกง่ายเด้อค่ะลูกเอ้ย ไปสิ สามสี่โมงแล้วพากันเลิกอันนี้ก็คือสิขี่ไปลุยขี้โตอยู่กันล่างปิดเถินห้านนะห้านเขาสิปิดบ่แล้วเอ้ยโอ้ย
ลูกพ่อไปล้างรถ
โอ้กูยอย่าไปเสือมัน
เก็บห่านกันบัด
เก็บหานแล้วก็สิไปซื้อเครื่องเนาะมื้อนี้ก็เออนี่แหละเวียก ผู้พี่บ่เคยพอข่าวสากกับมาบาดนี่ เออ
ไปแล้ว
เจ้าบ่มีสิทธิ์ดอกข้าเจ้าเล่นแกล้งเกิบนั่นนะ <laughs> เออคนจนมีสิทธิ์ไหมคะค่ะว่า <laughs> ผู้ สรุปว่าเล่นไปเล่นมานะห้องเพลง ทำเมื่อนะแม่เอ้ยมาเอาเลยได้ค่ะ เดี๋ยวน้องทำเสียออกเมื่อแล้วเนาะ น้องมวยมาแต่โรงเรียนแล้วก็เอาน้องออกไปเลย ฮักจริงอยู่บ่เจ้านะ ฮักจริงมันมีกับคนทั่วไป <laughs> แต่ว่าฮักทั่วไปนะมันมีทั้งฮักจริงฮักหลอก
มีคนเผาห่านหายว่าหายจ่ายสิบบาทไปเลยนี่วะ
เออยังอยู่มา
ว้าว
ดูกระเป๋าหู
เอามาเบิ่งดูหาหนานะจ้างสิบบาทกูเลย
จึงได้กลับไปเปลี่ยน
เงินนะบ่นับลูกนับหลานให้เผาห่านสิบบาทโลด <laughs> เนาะเฮ้ย ไปลิ้นจนหอบเลย
พ่อเอ้ยอย่าเอาออเดอร์สิมาตอนเพลง
สองมืออะไรมาอยู่นี่
มันมันเอาของมากินพี่พี่บ่เอ้ย
โอ้เมื่อกี้เขากับหยังฮะโมถือเขามาพร้อม
พ่อแม่เขาเลยซื้อกองเขาใช่ไหม
เพราะว่าเธอเธอไปโรงเรียนนะเธออันนั้น เธอถือเข่าไปพร้อมเด้ ไอ้จ่อย ไปพายไปกระเป๋านะ
ไม่ได้เลยละ คุณแม่เอาไป
เราเมื่อแล้วบ่ เราเมื่อแล้ว
เดี๋ยวจะเบิกกระเป๋านะสิบโล
เบิ่งกระเป๋านะสะพอมันเหลือกมันจะจอยจังจอกนะเบิ่งในกระเป๋านะแบกไปเบิดเฮือนปึ้มก็ได้
สี่โล
ผู้มือละสี่โล
ยังไง ยังไง
เดี๋ยวจังเมื่อ
เฮ้ยชอบวะ
โอ
ว่าจะ
้
น้อยหนึ่งก็พอได้ได้เลยนะเวลาเนี่ยจะเปลี่ยนโต
เออ
ไปเมื่อ
ขับรถไหมสะ
ทำได้มาดูสิไทยหุบหล่อๆให้ครับ
รอรอ
แน่มาโอ้ยกล่องเขาหล่อๆกระโดด หนึ่งสอง โอ้เฮ็ดดี
ยิงแขววง
ๆดีๆ ดีๆ
โอ้ยวันงามเลย
เออ <laughs> เธอละมักทางหุบไทยไหม เก็บเก็บเก็บซอยแน่สิบบาทนะเก็บซอยเอ้ยแซงแน่
เอ้ยทำล้อล้อทำเราคือลิงอยู่บนนั่นน่ะข้างหลังน่ะ
<laughs> ลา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 เออเนาะซ้อนสิห้องเพลงนี่ เป็นมิติใหม่ของการปิดคลิปดีบ่พี่น้อง <laughs>
รวมมิตรกันขึ้น
โอ้ยปวดนี่มันเมากินอย่างเดียวไอ้ซองไอ้ดอกมันมา <laughs> เลิกมาโตเฮียนกันใส่อย่างใหญ่เลยโอ้ดีขนาดเนาะแซงเงินนี่สิเดี๋ยวหมุนเวียน
แล้วเอาไปจ้างน้องมันเอื่อยมาซื้อเอาเงินเอื่อยไปจ้างน้องมัน
เดี๋ยวแก้มห่านก่อนเนาะเดี๋ยวสิลงไปซื้อเครื่องอยู่บ้านไอ้ณัฐพลเด้อทุกคนมื้อนี้เนาะเดี๋ยวมาฮอดนี่ก็สิได้ขออนุญาตลาก่อนขอบใจเบิดสุขุสุคนที่ติดตามและก็เป็นกำลังใจให้บ่าวแป๊บสวรรค์เด้อพี่น้องเนาะ ลงคลิปซ่าจะได้ก็ขอโทษขออภัยนะจ๊ะ ไปแล้วสบายดีเด้อ
สบายดี
เก็บปล่อยหายสิบบาท
ป๊าด